สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาตัดโซ่กันครับ อุปกรณ์ชิ้นเดียว ที่จะตัดโซ่ได้ ง่ายมากมาก เนี่ย อันนี้ยี่ห้อปาร์คทู อเมริกาแนะนำว่า เครื่องมือตัดโซ่เอายี่ห้อดีๆหน่อย เพราะว่า ถึงเวลาใช้งานมันอาจจะ ตัวแกนเนี่ยครับถ้าไม่แข็งแรง มันก็จะหัก ง่ายครับ มันจะเป็นปัญหาตามมา เลือกข้อโซ่ที่ ที่ชอบใจครับข้อไหนก็ได้ วูดคอมมันไป คอมมันไป เข้าไปดูใกล้ๆเข้าไปดูใกล้ๆ เข้าดู โซ่สกปรกมาก เห็นหรือยัง ข้อไหนก็ได้ครับ ทำอย่างนั้น ง่ายมากเมื่อมีเครื่องมือ ที่เหมาะสม มันก็จะไปดันสลัก ที่ยึดโซ่ไว้ มันจะพอดีเอง โอ้อันนี้ผิดจะผิด <laughs> มีวิธีที่ผิด คือมันจะต้องเอาคอมไปในนี้ครับ เอ๊ะ คอมไปไหน คอมไปในนี้ต่างหาก แล้วเริ่มผิดทางเนี่ย อ๋อใส่ เริ่มได้ จับไป ดัน ฮึด ฮึ เริ่มออกครับ โอเค สังเกตดีๆสลักมันเริ่มดันไปแล้วมือเลอะครับ คือจริงๆผมท่านี้ไม่ถนัดเท่าไหร่เพราะว่าผมพยายามให้กล้องเห็นนะครับ มือผมเลยเลอะนะฮะ จริงมือผมไม่ควรจะเลอะแบบนี้ เทคนิคควรจำนิดนึงก็คือ เราต้องให้สลักมันคาอยู่ที่โซ่ด้วยนะครับเพราะเวลาเราเอากลับมาใส่ มันจะใส่ยากถ้าสลักมัน หลุดออกไปเลย เพราะนั้นเราจะต้องดูให้ดีว่า เอาแค่พอดีครับ ถ้าสลักหลุดแล้วมันจะยากเวลาประกอบกับ เข้าที่นะ มาดูว่า สลักโผล่อย่าง ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่แสดงว่า มันยังไม่หลุด สลักนี้ยังไม่พ้น แกนกลางมา หมุนต่ออีกหน่อย แล้วก็เอาเข้าไปใส่อีกรอบ นี่โซ่เลอะมากครับ ถ้าไม่อยากโดดเลย มาหมุนเพิ่มอีกนิดหนึ่ง มันจะมีความรู้สึกว่ามันจะ ผ่านจุดที่หนัก อีกนิดนึง นิดนึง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  นิดนึงนิดนึงนิดนึง มาดูกันว่าหลุดยังหลุดนะครับ จำไว้ ว่า มันจะต้อง อย่าให้ แกนตัวนี้หลุดออกจาก ห่วงโซ่นะครับ เวลา ประกอบกลับแล้วมันจะลำบาก เพราะนั้นเวลาหมุน อย่าหมุนเอาเอามันมือแล้วก็ทะลุไปกลาง สลักกระเด็นออก งี้ก็ จะลำบากตอนใส่กลับนะครับ อันนี้ก็มือเลอะมือเลอะ ตอนนี้ไม่อยากมือเลอะนะ นี่เราจะ หลังจากถอดโซ่เสร็จ มันก็จะมาล้างโซ่กัน อุปกรณ์สำคัญในการล้างโซ่คือ น้ำมันโซล่านะครับ ซื้อเอาเอาแกลลอนต้องเอาแกลลอนมาตรฐานนะครับไปที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาถึงจะขายให้เรา ถ้าเอาเป็นขวด พลาสติกหรืออะไรเงี้ยที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเขาก็จะไม่ขายให้นะครับ เป็นเหตุ ให้เราต้องมีกระป๋องมาตรฐานอย่างนี้ ประมาณ สองสามร้อย บาทนะครับซื้อมาคุ้ม แล้วก็ซื้อโซล่าใส่เก็บไว้ นี่ผมใช้เป็นปี สองสามปีนะ <laughs> โซล่ายังไม่หมดเลยครับ เราก็หา อุปกรณ์อุปกรณ์ง่ายๆครับขโมยแปรงสีทาบ้านมากับ แปรงสีฟันเหลือๆ ทิ้งนะเหลือทิ้ง เราก็โซ่ใส่ไป ผมพวกกลัวเลย แล้วก็ แค่นี้ นี่ก็กระป๋องไอติม ทิ้งๆเหมือนกัน อันนี้สังเกตแกลลอนที่ดีมันจะมีล็อก เราหมุนบีบนิดนึงแล้วก็กด แกลลอนยี่ห้อนี้ก็ดีนะบิช ตัวนี้สามารถ พลิกกลับมา นี่นะครับ หักหัวกันนะครับพี่ มองไม่เห็นโอเค นี่ครับ ตัวแกลลอนก็ดีอยู่มีประโยชน์เลย ฝามันจะเปลี่ยนได้แล้วก็ ช้อนหมุนใส่เข้าไป อันนี้ทำให้ดูว่า แกลลอนที่ว่ามีราคานี้ก็มีประโยชน์กัน อย่างนี้นะครับเทได้ มันก็จะ ดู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 ทำไมไม่ไหล อันนี้ถ้าจะหมด โอเคครับ นี่คือ ประโยชน์ของ แล้วก็เก็บไปเหมือนเดิมปึ๊บปิดปิดพุ่ง นะปิด นี่ น้ำมันไม่ระเหยเลยครับผมเก็บเป็นปีเลยนะ ใช้คุ้มมาก ติ๊กโอเคเยี่ยม เพราะสรุปวันนี้เรามีอุปกรณ์แค่ถอดโซ่หนึ่งชิ้น กลัวมือเลอะก็มีไขควงสักอันหนึ่ง กับน้ำมันโซล่า แปรงขัด เดี๋ยวเราก็จะแช่ไว้ก่อน แช่ไว้ แล้วเรามาขัดขัดขัดเดี๋ยวมันจะขาวสะอาดมา ขาวอย่างที่ไม่เคย รู้สึกมาก่อน จบกระบวนการถอดโซ่ ล้างโซ่ เดี๋ยว ตอนประกอบมาทำให้ดูใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ